สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาโคกเขาป่าเล่มเห็ดคือเก่าเลยค่ะพี่น้องเดือนพฤศจิกายังได้เก็บเห็ดอยู่เนาะค่ะเนาะมา มากับมาเลย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม
อืม
เห็ดไข่เขียวดอกแรกครับ
ดอกแหลกแหกหมันผู้ได้เกี่ยวเขาก็เกี่ยวไปเด้อ แล้วเจอสิหาเห็ด <laughs> กูจะปูมโอ้ยงามอองตองเลยเนาะ
อืม มามา ดอกที่สองมาแล้วพี่น้อง
ฮะ เดี๋ยวเก็บเห็ดข้าวแป้งก่อน
นะ ว่ามันหมุนเข้าไปเฮ็ดนี่ยัง
โอ้ย
มาเร็วๆ แดดฮ้อน
ไป
พี่
หาบนกองออกว่าท่านใด ว้าว ว้าวโอ้ย อยู่น้ำขอนใหม่งาม
นี่
งามงามงาม
เอา
อืม
โอ้ ฮะ
อืม โอ้ยสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ครับ
อย่างอีก
เห็ดแล้วเนาะ
อ่ะ โอ้
เอา
โอ้คุณเด็กก็มีแบบตุ้มก็มีโอ้ย
นี่
โอ้ยเห็ดนานี่บ่ต้องตัดขา
บา ตัดคือเก่าหั่นล่ะครับ
อ่าสิตัดอยู่
น่ะ
อ่าว้าวมานั้น เพิ่งคิดตุ๊ด
ฝนบ่ตกก็เกิด
อืมงาม
อากาศดีครับมื้อนี้ เข้าป่าได้บ่ได้ก็ทางมาฟังเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาตินี่ล่ะพี่น้อง สดชื่นดีรีแลกซ์ร่างกาย ต้อนรับลมหนาว ยามใดบุจั่งสิหนาว
หนาวมาเรื่อยๆเลย
ก็อากาศก็เป็นปกติดีอยู่ครับบ่ร้อนบ่หนาวจนเกินไปพอดีพอดี
หนาวห่อนพ้นหนาวห่อนพ้น
อืม ฝนพอแล้วมั้ง แต่
พ่ออยู่ที่เขาสิพ่อบ่
<laughs> แต่คิดว่าสิตกมาอีกตอนตากข้าวนั่นล่ะ พี่น้องก็เริ่มลงเกี่ยวข้าวแล้วล่ะครับ เริ่มต้นฤดูเกี่ยวข้าวแล้วลงเกี่ยวหลายแล้วล่ะ ทางพวกผมก็ได้
โอ้ยเห็ดไข่เขียวเห็ดไข่เหลืองเนี่ย
อืม เห็ดไข่เขียวนั่นแหละครับมันถึกแดด
อืม มาอีกดอกหนึ่งโอเค
โอ้ย ตากแดดเลยเนาะ
อืม
เอา เก็บเอาพอได้ไปป่นครับ นี่ นาน ฮิว ฮิว
เอิ้นไผ ตกใส่หลุมญี่ปุ่น
<laughs> ป่านี่หลุมขี้โปมหลายหลายพี่น้อง
ขุดกระถมเลย
เพิ่นเพิ่นขุดแล้วเพิ่นบ่ถมมันนะ เดี๋ยวอู้เดี๋ยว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 ดอกนี่ไหมขอ
งามแฮง
เอาเก็บมานี่
อืม
นี่
สุดยอด โอ้ไป ใส่หมู
เห็ดบดครับ
ไปใส่หมูตืมไปเรื่อยๆ
แม่นการถนอมเห็ดบดนี่ก็คือ อ่อนหรืออ่อนหรือแก่นี่หั่นเก็บไปบ่ได้เฮ็ดกินง่ายนี่เอาตากแดดเลยเด้อพี่น้อง ตากแดดให้เพิ่นแข็งเพิ่นแห้งไปคือไม้เลย แม่น ยามสิกินก็ยังมาแช่น้ำเอามันนี่
ใส่น้ำต้ม
แม่นครับนั่นแหละมาเมืองดอกนี่เฮ้ย
อืม
อยู่ปากหลุมขี้ปม
โอ้ย เห็ดไข่เลยเนี่ย บ้านที่ซำใด
เธอไปบายเฮ็ดหยัง
เอา เห็นมาแล้ว
ผมเอิ้นเธอมาเบิงมาเบิง บ่แม่นให้มาเก็บ โอ้ย ว่าเอาเบิดสุทุกสภาพก็เอาเบิดดีๆล่ะพี่น้องว่าดอกซ้ำเข็มหมุดเห็นไหม
เอาตัว
นี่ตูมใหญ่ของแท้พี่น้อง
อืมง่าย ตายง่าย
เห็ดไข่เขียวครับ ป้านี่ก็เห็ดไข่เขียวกับขี้ป้มล่ะพี่น้อง ดอกนี่งามงามเฮ้ย คิดว่าที่เห็นเห็นแลบๆคิดว่างามอยู่หูงามอีหลีพี่น้อง นี่ แบ่งบ่น้อ
อืม อืมดู
โอ้ ก็ถือว่างามอยู่ครับ นี่ เฮ็ดเดือนพฤศจิกานี่ดอกงามจังซี่นี่หาไสได้เนาะ
อืม
ก็สิพยายามยื้อไปฮอดกลางเดือนพุ่นล่ะพี่น้อง ยื้อเฮ็ดไว้ก่อนอย่าฟ้าวเบิด ออกเรื่อยๆเด้อ นี่
เสียงคนจะหาเห็ดจะขุดจิปูม
ขุดจิโปมขุดจิโปมเพราะว่าเห็นห้อยขุดใหม่ๆอยู่
อุ้ยอุ้ยแข็งดีลนกับบ่
นี่ หมุนบ่น้อนี่เนาะโอ้ยบ่หมุนพี่น้องพี่พี่มาเอาดอกตุ่ม
บ่บ่บ่
นี่ครับดอกตุ่ม
ปลายปากขี้ปูมหลุมขี้ปูม
อืมปลายหลุม มีแต่หลุมขี้โปมเหรอพี่น้องหันมาหากันยามยางก็ระวังเด้อ นี่ เน่าบ่เน่าข้างเดียว จังตัดออก
อืม แม่นแม่น เดี๋ยว
ตัดออกตัดออก
ค่ะค่ะ
นี่ตัดออกได้ครับ ปุ่นขวยขี้ปมพี่น้อง
เอ๊ะ
หายหลายเพิ่นก็เลือกเอานั่นล่ะครับเอาหม่องขุดง่ายครับ หวยใดที่อยู่น้ำเหงาไม้เพิ่นก็บ่ขุดครับ เพราะมันขุดยากเด้
ก็สลาดคือกันแหล้วเนาะ
แม่น เหลี่ยมตาจักหน่อยเด้อพี่น้อง
แดดแห้งๆอุ้ยปอกแลกปอกแลก
งามครับบ่ต้องห่วงเลยเห็ด เพราะว่าบ่มีฝนเด้ หน้าแล้งจังซี่ติสุดยอดครับ มัน บ่ได้รูปนี่ มันเห็ดเห็ดมันเบื่อจักหน่อย
อืม แดง งามงาม แดงงาม
เห็ดแดงดอกงามๆพี่น้อง ผมครับอีกดอกหนึ่ง นี่
ไข่เขียวอยู่หรอกนะ ดิน
ดอกตูมครับ โอ้ยอยู่ในหลุมเลยนะ เดี๋ยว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  ผมยางไปก่อนใจเย็นๆ โอ้ย หอมหวนเลย ไปซูนขิ้งเพิ่น พาดอกนี้คือหอมแต่ว่า
งามแบบนี้ดอกเถา งามเนาะกระตา
ได้พอประมาณแล้วเด้นี่พี่น้อง
ปุ่น นี่
ปนถ้วยใหญ่อยู่นี่ พออีกแล้วครับ เฮ็ดหยังเฮ้ย เฮ็ดหยัง
มาพี่น้อง
อุ้ย
นี่หยังอ่ะ
ดอกเดียวนะ ฮะ
นี่ หำหลวงพ่อใหญ่
อุ๊ย
อุ้ยว่าแต่อีหยัง
ว่ามันเห็ดละโงก
ป๊าดทำหยังจังใหญ่คักใหญ่แน่
ป๊าดเห็ดโอนโตนเลยแม่ ป๊าดตัว งานเตเสอยู่ <laughs> หลายพรรษาแล้วนี่ <laughs> เอา ไปครับ
ใหญ่ก็ใหญ่โพดด้วย
ลุ้นกันต่อพี่น้อง ไม่นัง
มา
ป๊าด เจอช้อนเด็ดพี่น้อง อย่าเจอมาเนี่ย เต็มเต็มเลยเต็มเกิบไปหวดบ่มาเนี่ย
ของของหยา
โอ้ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อหยัง อย่าอย่ายกอย่ายก
มันมันมัน นะ
เออ
ปาด นี่
เจ้าคือเบา
เอาแล้วเนาะ
อืม
นี่แหละคือเห็ดกระด้างครับ
อืม
นี่
เพื่อหายไป
มันมันข้างงาใหม่มันสาดกองไปว่าท่านใดเดี๋ยวให้เธอเก็บเอาอุ้มนี่ก่อน นิ้วเจ้าของเลยมึงนิ้วเด้อ
ของแท้ได้แล้วบัดนี้
นิ้วมันบ่หยาบซ้ำเห็ดดิ
ได้ซุปแล้วบัดนี้
หืม
อืม
เอาพอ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 
เอ้า
เดี๋ยวมันค่าแขนเด้อแล้ว กระตามันเข้านั่นเนาะ
โอ้ ย เข้ากล่องเนี่ยนำแหละ
ไปเราจำๆเนี่ย
หมูขามันบ่ได้มันสิพักได้ มันพักได้เคียงนี้นี่
นะ
เออ ซับได้ซ้ำนี่แหละอืม อืม โอ้ย ยุง โอ้ย
<laughs> เอาเก็บเก็บเก็บ นี่ภาพมุมกว้างดีกว่าพี่น้อง มันจังได้เห็นว่าเห็ดมันหลายจังได
โอ้ ย ขันมาไวกูนี่คือเสียนี่เลย
เนาะผมก็วางซั่นละ
จังว่าแหละก็ สลับโขกสลับปลาอันนี้ก็สลับไปสลับมา
ออกโดนเติบแล้วดินี่
แม่น
เดี๋ยวบ่ดีเป็นอาทิตย์พุ่นดินี่ เพิ่นจังเป็นเห็ดกระด้างจังซี่
เออน้ำ
หยุมเอาตัวน้ำก็เอาหมดแล้วเฮ้ย
อือ
กำมาโลดบ่เป็นหยังดอกเจ็บก็อดเอา
อือ เอาเอาขอนนี่ไปเฮือนได้บ่
ฮะ
ขอนนี่ไปเฮือนแล้วหามันออกใหม่อีก
บ่แบกไปนะ ผู้ใดจะทนแบกไม้ไปเนาะเฮาว่าบ่ตัว เกาไว้โคกไว้ป่านี่ล่ะธรรมชาติ
เออ
ขอนไม้อยู่ สวนเฮามันสิอึดเด้อ
ขอนไม้ย่าง
อืมไม้หยังก็เกิดเบิดนั่นล่ะ
เกิดอยู่มันสิ มันเป็นเห็ดกินได้บ่แค่นั้น
เออก็เกิดหมดล่ะเห็ด พูดถึงว่าเห็ดเนาะ กินได้บ่ได้อีกเรื่องนึง
อู้เต็มตา
เอาช็อตนี้ชมกันยาวๆเลยครับ
ไง อืม
นี่
งานได้ซุปแล้วพี่น้อง
ได้แล้วอันที่เฮาเก็บไปก่อนหน้านั้นก็หลายแล้วดิถุงนึงแล้วเด้
ซุปใส่งา อือ ซุปน่ะ
นี่
ได้เป็นหม้อ
แม่นบัดนี้หาบักหอยจูบมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมใจกินน้ำ
แม่นครับสิให้กินน้ำบ่ซั่นบ่ให้กินน้ำเด้ <laughs> ผู้หนึ่งก็เอาบักหอยมาผู้หนึ่งก็เก็บผักติ้วมา ผู้หนึ่งก็แม่น
เอาบักถั่วมา แจ่วนำ
ครับ ผู้หนึ่งก็ ถือกระติบข้าวมานำ
ผักกันจ้องผักกัน
หนึ่งเอาผงชูรสถือผักมาแก้มมากับนั่นร่วมกันกินกันหลายๆคนแซ่บคือเก่าพี่น้อง
อืม นี่ เต็มตา อืมเม็ดไข่หาย่
แม เห็ดไข่หายมาเนี่ย
ตามมา เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอกเห็ดอันนี้บ่หนัก
อืม
นี่
ป่ะ มัน
สวยงามประทับใจหมานอีกคือเก่าพี่น้องเฮ็ดจังไดเอา เฮ้ย
นี่จังนี้
เอามานี่เห็ดไข่ครับมานี่
อืม
สลับกันไปสลับกันมาอยู่พ่อปานนี้ล่ะพี่น้อง
ทั้งสุปทั้งป่น
นี่ แม่นครับหลายรสชาติครับหอมแน่ นุ่มแน่หยาบแน่ ล้ำจังแซ่บหลาย texture เฮ็ดหยังเฮ้ยคือแจงคักแท้
เห็ดดิน
โอ้เห็ดดินเห็ดข้าวแป้งครับว่ามันเห็ดไข่ขาว
เห็ดไข่ ขาว พี่มาเอานี่พี่
เอิ้นไปเอาหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ อันเก่าอีกแล้วคิดว่า
ใหญ่ๆ
แม่นอีหลี
ถือใจใหญ่เลือดได้นี่
โอ้ย
เหลืองเออเหอใหญ่ๆ
แม่น ถึกใจยายเลือดเพราะว่าหยังติ มันมันบ่ไปขัดอันเหงือกเราแหมพี่น้องเพราะว่ามันมันบ่แข็ง เห็ดอันนี้มันมันเป็นนุ่มๆเนาะนุ่มๆหนึบๆเนาะมัน กระทบเหงือกเรามันพอดีกัน บ่หยอกหัวเลาะมวนซืนพี่น้องหยอกย้ายไปจังซั่นล่ะ
ไข่ขาว
หือไข่ขาวครับพี่น้อง อ๋อผมหมุนไปนำบ่ได้ หือเครื่องกระตา เก็บเห็ดหยังเฮ้ย
โอ้เก็บเห็ดเขาแปลงเห็ดดิน
มาเลี้ยมเอาเลี้ยมเอา หาจะวางจะเข้าครับสิได้ไปธุระ
เขาเก็บเขาสิไปตากเขาเจ้าของ
สิได้ไปตากเขาพี่น้องสร้างเขาเพิ่นไว้ คันไปบ่ทันก็สิบ่มีหม่องตากอีก
โอ้ยเห็ดบวกนะเฮ้ยมูนี่
ใส่
ใช่ก่อน โอ้ โหเห็ดปวกมูน่ะ
โอ้ยมันดอกน้อยโพดเฮ้ย
เอาเห็ดไข่ดีกว่า
มันยำบ่แซ่บมันคาเขียว
อืม
เอา
มัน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 
นี่ครับเห็ดปวกไก่น้อยหลายโพดครับเห็ดปวกเขาตอกแตก
อืม
พุ่น พี่หมู่หนึ่ง เก็บเลยครับ
เห็ดแดง
อ๋อ ไปสิเฝ้าจักหน่อยพี่น้องเฝ้าไปเมืองน้ำเพิ่น บ่แม่นหยังดอก เปิดมันกันน่ะโอ้ยเห็ดไข่ขาวดอกนี่แม่พี่น้อง
เบิ่ง
ปาด
โอ้ย เถินเถินเลย
บ่ไม่ออกให้ผมนะ
บ่
นี่แม่อันซี่มาหาเห็ดนี่แม่เอาออกให้ผมแน่อุ้ย
ธรรมชาติ
เอาปาดโถบ่แม่นนางสาวไทยแม่คืองามแต่ว่าเพิ่นนี่แม่
ขาเหงา เจินเถิน
เฮ้ย เห็ดอองตองอยู่แม่แต่สวรรค์เนาะ
อืม
เฮ้ยอย่ากินเด้อนี่
โอ้
เอาไปไว้ถ้าเบิ่ง
ให้เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน
อืม หลายอยู่ครับพอได้เก็บพอได้เล่มอยู่
คันแม่นบ่ฝ่าวนะสิได้เต็มตาเถอะ
แม่นเปล่าแน่ละทุละ นี่ครับเห็ดไข่เขียว ดอกตุ่มๆงามๆ
นี่ นี่
นี่ครับยายเราก็มาหาของปลาหาเนี่ยอยู่ในกินด้วยกันครับหาเห็ดก้นจิโปมนี่แหละปาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ จิโปมอะไรจังได้หลายครับเถีย ปื๊ดตัว
ก้นหาหูข่อยบ่ได้พอโต
มันลึกครับ
หักไหม
มันเลิกแล้ว
หักไหม
เอามันหมานเด้อครับเด้อหาหยังก็ให้ได้มันหมานครับ ดอกนี่ก็งามนี่นี่พี่น้องเห็ดไข่เขียวครับตูม ปองตองคือกันนี่อันนี้อายุสิบห้าสิบหกนี่
อืม
นี่ครับอีกดอกหนึ่ง
ฉันบ่ฝ่าวนะโอ้
เต็ม
โอ้งามงามงาม
แม่นาง
นี่กอดก็มาโอ้
มันบ่แม่นกกไม้เด้น่ะงาไม้มันแห้งมันหักลงมาเด้น่ะนะ เออเออเออ หันบ่ค่าเครือไม้นี่ตี มายั่งนี่นี่หัวนี่ เอาไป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 
ว่าสิกอด
เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ด สิฮอดรถแล้วล่ะครับพี่น้อง
ย่างหารถเลย
ใกล้สิได้จบคลิปแล้วครับ
ไป ท้ายแล้ว โอ้ของดีอีกพี่น้องเฮ็ดจะได้ดี
นี่นี่ของหายากพี่น้อง
นี่กำลัง
นี่บักกอกปลาครับบักกอกเนื้อน้ำปลา
กำลังทำ เดี๋ยวไปใส่สมบัก
แซ่บเด้นี่พี่น้อง
ถั่ว อืม
ซิมมันไงมันสมบ่หันฝาดบ่เอา มันต้องสม
เตรียมน้ำลายแตก
หวานจ้วย
โอ้ยหวาน
พ่อข่อย หวานได้เฮ็ดหน้าตาจั่งซั้นแม่เพิ่นสิบ่เชื่อ
หวานตา เอาเต่าชีพนะ เอา
<laughs> เอาเลย
สิได้หู้
เงา โอ้ย
ชิมเลย เป็นจังได
โอ้ยฝาด
เอาสมมันก็ฝาดว่าสมสมฝาดฝาดหวานหวาน
นะ
อือแต่สิว่ามันตามแสบมา
อืมเรื่องหวานหวานอยู่เจ้า เอาไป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 
เจ้าคนมาเก็บมือใหม่
แม่นครับ
ดอกหนึ่ง
โอ้ยดอกนี่งามพี่น้อง เห็ดไข่เขียว ไป
เอาโกโก้
บ่หอดจักเทื่อดอกรถนี่รถอยู่คาคืบนี่ดินี่พี่น้อง
กระสาบสายสายตาไปมาไปมา
ทางใกล้รถปานใดยังเห็นเห็ด เอา
ไปไปไปพอแล้วพี่น้อง พาไปเหียนไปตากเขาเนาะค่ะเนาะไปสั่งกิโลไปอันนี้นำมันอยู่ค่ะสำหรับคลิปเก็บเห็ดมื้อนี้เนาะเก็บ เผาฝ่าว กับมาน้ำเห็ดขอนน้ำเห็ดไข่น้ำจบคลิปไปเพียงสำนีเลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะได้พอกันดูตากล้านตากข้าวนะคะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาครับผม ฟังพวกผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้ออย่าท้อต่ออย่าท้อแท้กับชีวิตครับ ลาไปก่อนครับพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม